กะสวัสดีตอนเช้าๆจ้า
สวัสดีครับ
จ้าพ้อกันมื้อนี้ วันเข้าพรรษาเด้อจ้ะมาหาเราบ่เห็ดคือเก่าเนาะอ้าย
เรียนมาจากมือแล้วเว้ยฝนตกอยู่พด
สองสองสามมื้อเลยจ้ะ
สิมายามใดกับฝนตกกระทาง
เมื่อวานนี่ก็วันศีลใหญ่เฮาก็ไป วันอาสาเนาะก็ไปทำบุญเขาวัดเขาวัดแล้วล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งเห็ดก่อน
ตัวหนึ่งกับไข่หนึ่งครับผม
จ้ะไปตามติดตามชมเด้อว่าเขาจะได้หลายปานใดเนาะจ้ะ ไข่อีกสองดอกเด้อจ้ะ นี่ค่ะ
ไข่ขาวครับสองดอกครับผม
ดอกน้อยๆขาใหญ่ๆ แม่
อืม
เป็นละโงกเด้อจ้ะละโงก โอ้ฝนเหนียวลงมาอีกแล้ว
อืม ตกตกดีเนาะ
จ้าแม่นโอ้ก็อยู่เบิดเดือนเลยอันนี้ดอกบาน
อืม
ตัดเอาได้
ดอก
ไม่เอาดอก โอ้ติดเห็ดตะไคร้เด้อจ้ะดอกตูมดอกนึง
อืม ดอกหน่อยมันนี่
เห็ดปวกกะหมองละดอกเนาะไอ้
เงี้ย
อืมสีหน่อยเพิ่นจ้ะ
รุ่นนี้แหละเอาเกียง หน่อยอะไรก็พอเอา
รุ่นนี้กำลังเกี่ยงแซ่บ
นะพอดีเกียง
ตะไคร้อีกดอกนึงจ้ะ
ตกไปอยู่ยากเนาะ
เหงือกยากว่ะ <laughs> เชื้อแฉะนะไอ้ ยุ่งกับร้านแล้วนะแล้วเดี๋ยวจุดยากันยุ่งแล้วจ้ะ ไอ้ ตะไคร้เขียวเด้อจ้ะพี่น้อง อ๋อ
ได้ไว้ดอกนี่
แข็งปะ
โอ้ดอกนั้นเนาะ
เปื่อยละไม่เอาดอก ดอกงามๆอยู่จ้ะดอกหนึ่ง ดอกบานเด้อจ้ะ ตะไคร้เขียวเนาะไอ้
แม่น
อาจจะเพิ่งบานนะค่อยว่า ดอกยังแข็งอยู่ ดอก แข็งปะ
แข็งแข็ง
แข็งอยู่ปะ
อยากขึ้นอยู่หักบ่แดด
โอ้ขาแม่ เนาะเห็ดก็อยากออกอยากออกจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่แดดให้เลย ดอกบานอีกดอกนึงจ้าโอ้น้ำจุดหงเนาะ ตกได้ตกดี คือบ่ เออ
ขาก็นั่นอยู่เลยนั่นอยู่หรอกมั้ง
เปื่อยไหม อืมอันนั้นเด้บ่ได้อันนั้นทางเปื่อยครับ
ได้อยู่ได้อยู่คุณคุณคุณ มันบ่ดอก
โอ้
ขาโกนนี่สิ
ขากับเปื่อย
ขาเปลือยแต่ดอกมันแข็งอยู่เลย
จ้ะ
ได้บ่เนี่ย
สามดอกจ้ะแต่ว่า โอ้ยบ่ได้มาสองมื้อ เปื่อยที่หมดเนาะ ได้บ่
ได้
ดอกนั้นบ่ได้เลยบ่อ้าย
บ่
อืม
กินใส่ก่อนที่มันได้เยอะนี่ ดอกดอกเดียวว่า
ข้างหลังก็ดอกงามอยู่อ้าย
บ่
นี่ พอจ้ะ พูนจ้ะ บ่ย่างเข้าไปเอา ย่างเข้าไปเอา โอ้ยสะอ่อนเนาะ ก็มันมาจังเมื่อวานนี่เขาว่า
อืม พอดีเนาะ
กำลังพอดี ให้หน่อยเต็มอยู่
เป็นอย่างนั้นสิ
อืมพุ่นน่ะให้หน่อยพุ่นน่ะแม่นเบิดเนี่ย
เป็นน้ำกวนหินเนาะ
พุ่น
แต่ห้างเอาน้ำไม่โต
น้องใหม่หวกเด้อพี่น้องจ้ะ นอนใหญ่อยู่ดอกเนาะไอ้
นี่แหละ
แต่ว่าหน่อไม้
ได้ต้ม
หน่อไม้ไรพุ่นน่ะอีกนอนนึงน่ะ
ไปเห็นปะ
อืม
ยอยาวบ่
บ่บ่ อืมหน่อบักใหญ่เนาะ ขาวๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม เอาได้บ่เอาบ่ได้ก็บ่เอา อืมมันเอายากได้ไอ้
หลายก็บ่
เอาพอต้มเนี่ยเนาะไอ้ มันกับแก้วก็ว่าไป อีกนอนนึงอ่ะ
อืมวัดต้ม เฮ็ดน้อยเนาะ
อืมใจเบื่อ โอ้นอนนอนนอนไงดี อืม
ไม่ดีเนาะ
โอ้นอนบ่ไงนอนนี่ จุดโลดไปทั้งพุ่นน่ะ เสียมเสียมบ่ได้มานบ่เนี่ย
มาอยู่กับเบรกดำ
สามนอนใหญ่ๆจ้ะ
ทู
โอ้ โอ้นอนนี่เนาะขึ้นสูงจุดโดดละ โอ้โอ้ หมุนหมุนหมุน
ไม่หลายใช่
โจทย์กับหวกอยู่น้ำกันวะนี่
อืม
เอาอยู่บ่ โอ้คนน่ะอ้อมกออยู่ไอ้ นี่ไอ้
ไม่หัว
หวกว่า ที่รอโจทย์แท้
ก่อนนี่
อืม
เยอะแยะเลย นี่บ่เอาดอก
บ่เอา
สวม
บ่เอา หัวเปียกเลยบ่ใส่ฮอดอีโมงวะ
เอา
ฝนตกใส่เปียก โอ้นอนนี่คืองามแท้อ้าย อ๋อมันเป็นนองงามๆจากก่อนนี่ เป็นนอตาลบ่ ต้องบ่เข้าแท้ต้องแก่แท้
นี่เป็นแมงกัน
แม่เออบ่เอาไอ้ อันนี้บ่เอาบ่เขา
บ่มันสูง
สูงเอาตัวนี้ อืม มากระจับมาเอาอยู่ด้วยนะ
มา
อืม อืม
ตุ๊ตุ๊ตุ๊
เป็นหงายหลัง
อยากได้บ่เอาละ เอาละ
เช้าตกจากสองสามมือคะแนนฝนนี่ก็ได้เนาะ
เนี่ย โอ้ยตกบ่เท่าเว้ย
ตกอยู่สองเดือนแล้วเนี่ยฝนนี่บ่บ่หยุดเลยจ้ะ จ้ามาเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่หมายมานี่ มาจอบ <laughs> เห็ด
พอได้ปนได้เกี่ยวอยู่เนาะ
จ้าเห็ดละโงกกะห้างเห็ดตะไคร้กะห้างแต่ว่าจีหน่อยหลายหลาย
อืม นี่ก็เป็นหน่อไม้เนาะ
ทำไมหวกเด้อจ้ะพี่น้องคุณมีแต่น้องงามๆจ้ะเอาไปต้มกินกับป่นกับแก้วนะไอ้
แม่น
จ้ามื้อนี้ก็มีความหมานคือเก่าจ้า
เผาเห็ดซุป
กะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เห็ดตะไคร้กะเริ่มออกเนาะเห็ดตะไคร้เขียวไอ้
นี่ละ อืม เบมาดิกับบานเดียวเนาะ
จ้า ทั้งบานทั้งเนาเนาะทั้งเถาหลายอยู่กะจีน้อยเห็ดตะไคร้ขาวกะหลายจ้ะ
อืม เอาใหม่เอาเครื่องกระสอบ
จ้ะ
อะไรก็นี่ไม่ได้
เมื่อบ้าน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 
อะไรก็นี่ไม่ได้
นัก
หนัก